สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถยนต์มือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะและคลิปนี้คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันค่ะที่การันตีสภาพเดิมโครงสร้างเดิมตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีกลับสีค่ะคันนี้เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวโฉมตัวโฉม All New นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมหน้าอ่ะโฉมหน้า Minor Change นะคะคันนี้สภาพเดิมสวยเลยนะคะ ใครที่สนใจมองหา Altis อยู่ Altis เป็นรถที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะคะอึกถึกทนนะคะอะไหล่หาง่ายนะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์แบรนด์โตโยต้าเนาะซื้อง่ายขายคล่อง และมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ ขับฟรี เก้าสิบ วันยังอยู่ค่ะนะแล้วก็ถ้าลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หก เดือนก็มีนะคะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ รับรถกลับได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับได้ทันทีเลยสภาพเดิมสวยแน่นอน เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปรับชมรอบๆคันนะคะ ลูกค้าดูคลิปนี้ให้จบนะ บอกเลยว่าดูแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คันนี้สภาพเดิมสวยเลยกระจังหน้าโครเมียมโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคันนี้เป็น หนึ่งจุดหก จี นะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่ Minor Change มาเลยนะ มาดูแม็กแล้วก็ยางกันบ้างค่ะ คันนี้จะบอกว่ามีกุญแจสำรองนะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ข้อดีของรถปลดระวางจากหน่วยงานเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะ แล้วก็รถนี้เข้าศูนย์เช็คระยะต่อศูนย์ได้เลยนะแม็กเดิมเอามาดูแม็กแล้วก็ยางกันค่ะแม็กเดิมจากโรงงานค่ะแม็กห้ารูโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนคันนี้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อได้เป็นยางดันลอปนะคะ ได้เป็นยางดันลอปนี่ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะคันนี้ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะคะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด สภาพเดิมโครงสร้างสวยมากนะคะ โครงสร้างเดิมๆปีกนกเดิมๆนะคะคันนี้ สภาพเดิมสวยแม็กเดิมจากโรงงานเลย อ่ะด้านข้างได้เหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยหลักยิ้ม กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะคันนี้แต่งเสริมเติมแต่งมาให้นะคะติดคิ้วกันศาสตร์ด้านข้างมาให้เรียบร้อยกระจกเป็นกระจกเดิม นี่กระจกเดิม กระจกเดิมนะคะ ลูกค้าคะใครได้คันนี้ไปนะคะ ไม่ต้องเอ่อไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ หากเจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ เราเลือกรถคัดเกรดการันตีนะคะ คุณภาพดีมาให้พี่ๆมาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันแน่นอน นี่โตโยต้านะคะ กระจกเดิมที่เปิดด้านในนะคะ นี่นะคะ เป็นวัสดุสีเงินก็ดูหรูหรานะคะ รุ่นนี้โฉมนี้ รอยเมคอาร์ต ตรงประตู สภาพเดิมสวยค่ะ นี่ ด้านข้างนะคะน็อตเดิมไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขแผ่นเพจ เดิมๆนะคะ จากโรงงาน ตัวน็อตเดิมๆนะคะ แล้วก็ร่องรอยขอบยางนี่ก็คือ เรียบนะคะสวยเลย สภาพเดิมสวยค่ะ ให้ดู คันนี้เราปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะปรับสภาพในที่นี้ไม่ใช่แบบว่าพลิกคว่ำชนหนักมาปรับสภาพนะคะไม่ใช่เราปรับสภาพเก็บงานให้อาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆอันนี้เราดูแลให้นะคะเราดูแลให้คุณลูกค้าค่ะ อ่ะ นี่นะคะ ใครสนใจนะคะยกหูโทรศัพท์ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามนะคะติดต่อน้ำหนึ่งได้เลย ตอนนี้น้ำหนึ่งรีวิวอยู่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า โทรมาสอบถามปรึกษาได้เลย อันนี้คือล้อด้านหลัง แม็กขอบ สิบหก นิ้วยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้มีกุญแจสำรองนะคะได้กุญแจสำรองด้วยได้ท้ายเดิมๆเลยนะคะโลโก้นะคะอยู่ด้านซ้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะนะคะนี่ อ่ะไฟทับทิมด้านล่างมาดูด้านล่างกันดีกว่า นี่ ใครสนใจติดต่อสอบถามได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า อันนี้เราเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะไฟท้าย เดิมๆนะคะไฟท้าย แอล อี ดี อ่าตรงนี้ที่เปิดก็ตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมนะคะ ดูหรูหรานะคะขึ้นมาทันทีเลยรุ่นนี้นะคะ โฉมนี้นะคะแต่งสไตล์ดูสปอร์ตดูหรูหราเพิ่มมากยิ่งขึ้นกับโฉมอัลติส โฉมตัว Minor Change นะคะตัวนี้ นี่ให้ดูด้านท้ายนะคะ ล้อนะคะมาพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะนี่ อ่ะอันนี้เขาก็มีติด อุปกรณ์นะคะใส่แม่แรงไว้ให้เลย นี่นะคะ อ่ะซีลซิลิโคนสีไข่ไก่นะคะนี่ไม่มีรอยน้ำขังสภาพเดิม อ่ะนี่นะคะ ด้านท้าย น็อต ตาโตโยต้า ไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงาน ซีลซิลิโคนนะคะ กระจกเดิมนะคะ มาพร้อมกับระบบไล่ฝ้าเมื่อกี้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เป็น แอล อี ดี อันนี้เราเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เก็บแบบทั้งคันนะ ก็มีเก็บรายละเอียดบ้างเล็กๆน้อยๆ กระจกเดิมรอบคันค่ะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะคะ เบาะดูสปอร์ตดูหรูขึ้นมานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ จะมีฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามาพร้อมกับแผ่นยางรองเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ สภาพเดิมสวย อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้าง นี่นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยสี่ก้าน พวงมาลัย power multifunction มีฟังก์ชันด้านซ้ายมือนะคะ เบาะดูทรงสปอร์ตยิ่งขึ้นเดินตะเข็บได้สีขาว น็อตเดิม สภาพเดิมสวยเลย นี่ เดี๋ยวหนึ่งสตาร์ทรถให้ดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้ เป็นปุ่ม push start ด้วย อ่า หน้าจอนะคะ นี่ ก็จะเป็นตั้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ คันนี้เป็นเกียร์เอ่อ มันเออเป็นเกียร์ออโต้ <laughs> เป็นเกียร์ออโต้จะบอกว่าสามารถเล่นเลือกเป็นระบบ manual ได้ อ่า นี่ค่ะ เดี๋ยวเปิด อ่า เสียงดังนิดนึงนะคะ ลบแอร์ก่อน หน้าจอนะคะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลกว่าๆถือว่าระยะทางเหมาะสม อันนี้เป็นรถประวังจากหน่วยงาน ข้อดีเราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้นะคะ ในเล่มลูกค้าได้เป็นลำดับที่ที่สองการขับขี่เป็นลำดับที่สองนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ พับปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้ กระจกเดิมรอบคันค่ะ เข้ามาทดลองขับได้ฟรี เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ ใครสนใจเข้ามาทดลองขับได้มาดูอันนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ เห็นไหมมีสติกเกอร์ข้อควรระวังมกอยู่ครบคำเตือนอยู่ครบอันนี้เดิมจากโรงงานเลย ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะน็อตไม่มีขยับเขยื้อนไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข รอยเมคอัพเดิมๆสวยๆเลยนี่มีตาโตโยต้าอยู่ตรงนี้ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานค่ะ สภาพเดิมสวยมากๆเลยนะคะ มีแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนี้ก็ยังคงสภาพเดิมสวยสมบูรณ์น็อตเดิมไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะคะ ด้านข้างนี่ อันนี้คือเดิมจากโรงงานนะคะ นี่ อ่ะ มีรอยปั๊มนะคะ ไฟหน้าเป็นไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงาน ไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานคานด้านหน้าคานเดิม นี่นะคะน็อตเดิมๆไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขตัวปั๊มเดิมๆเลยนะคะ ไฟด้านหน้าฝั่งนี้ก็เดิมจากโรงงาน อันนี้ได้ไฟหน้าเดิมๆจากโรงงาน เบ้าโช้คนะคะ มีรอยเมคอาร์ตสวยคมกริบก่อนปล่อยจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะคันนี้ สี่ สูบ สิบหก วาล์วใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลย เข้ามาทดลองขับได้ฟรี เข้ามาดูเข้ามาลองขับเข้ามารับชมได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร หรือโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม คันนี้เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะปี สองพันยี่สิบ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลกว่าๆเป็นรถขับมือเดียวเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน ข้อดีสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้ต่อศูนย์ได้เลย คันนี้มีกุญแจสำรองให้ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ หรือว่าดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้ คันนี้สามารถจัดยอดได้เต็ม หรืออยากได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนก็ได้นะคะ ใครสนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้มาได้เลยนะคะ ง่ายนิดเดียวลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเตรียมเอกสารให้ครบค่ะนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เอาละค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ